อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าโดนลาวานะอย่าโดนนะ
ลาวามันช่างน่าสัมผัส
โดนแล้วตายเลยนะขออย่าตกก็พอขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลงหนามกับน้ำม่วงขอแค่นั้นเลย ง่ายๆใช่ไหม
ง่ายมากเลยค่ะ
อ่าเราสีฟ้าอีกแล้วยูฮู ปลาละนา
เป็นไงคะ อ๋อ
ปลาละนา อ ย่าไปจับลาวานะ
Don't touch the lava ใครแม่งจะลงไปจับวะถามหน่อย
มีมีคนลงไปจับมาแล้ว
<laughs> I want I want to touch lava ยังไงต่อวะอ๋อ
กด
อันนี้เหรอ
กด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 
อ่า
ไปยืนตรงแท่นของเจ้าซะ
ไปไหน ว้าว ว้าว ว้าว
เออ
ว้าว
เออ
ว้าว
เออเออ เออ
อะไรอะ สีม่วงคืออะไร ไปได้สองคนอะ
เดินได้ทุกทุกคนทุกคนเดินได้ ถ้าเพื่อนตกลาวาเราจะไปเริ่มใหม่กันหมด
กรีซ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตกเอง
อะไรนะ มี ไงอันนี้เหรอ
อืม
ลอกแบบดิจิตอล
ทำอะไร เพื่อนฉันช็อก <laughs> เริ่มใหม่จ้า อันนี้หมุนเสร็จแล้วนี่มาเร็ว Don't touch the lava นะเพื่อน
อ๋อฉันตายฉันตายเพราะว่ามันหมุนนี่เอง
ก็ฉันกำลังจะหมุนให้เจ้านะเจ้าจะกระโดดทำไมแล้ว
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อะไรเกิดอะไรขึ้นคืออะไรเอา
เกิดอะไร ทำไมฉันอยู่บนเนี่ย
กระโดดมาเถอะไม่มีอะไรหรอกไม่มีปัญหาอะไรเลย
ทำไมฉันอยู่บนเนี่ย
มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกไปเถอะ
งง
อย่าตกนะ
น่ากลัวว่ะ โอ้ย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 กระตุกเลย
อย่าตกนะตกเรื่องใหม่นะ เริ่มข้างล่างนะไม่ได้เริ่มข้างบน
น่าเริ่มใหม่จังเลย
โอ้อย่าตกนะอย่าตกนะอย่าโดนลาวานะอย่าโดนนะ
ลาวามันช่างน่าสัมผัส
โดนแล้วตายเลยนะ โดนแล้วตายเลยนะ
ลาวาช่างน่าสัมผัส
ไป
ฉันจะแบบเวียนหัวตายแล้วเนี่ย
เออ นี่ถึงร้อยหนึ่งแล้วไปดีกว่า
อะไรวะ Welcome to jungle นี่ต้อนรับสู่ป่าฮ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 ่าเพลงมันดาดีดำดำดำ
ระวังตกนะตัวเอง
ตอนนี้รู้สึกอยากลอย
ฉันจะแปจะลอ
ลอย
ย
นี่
ลองไปในอวกาศมีแต่ตายมีแต่ตาย นี่ ไปเลยข้างหลังอ่ะเดินไปข้างหลังนี่
อันนี้มันตายแล้วเธอ
ไม่ตายเว้นให้หนามแล้วแล้วลงไป
อ๋อเชื่อฉันสิ
ลงไปสิเชื่อฉันสิ
โอเค
เอ้าไปอยู่นู่นได้ไงวะนะ
ทางนี้เหรอ
ลอยไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
เราจะตายให้ดูเลยนะเธอดู
ถ้าตกตอนนี้ก็เริ่มใหม่นะเพื่อน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เธอพูดเป็นไร
เราแกล้งเพื่อนดีไหม
จะไปขวางเพื่อนเหรอ
เปล่า
ไอ้
<laughs> อันนี้แหละเรียกแกล้งเพื่อน
ไอ้ ไอ้
โอเคใช่ไหม
โอเค นี่อะไรเนี่ย
ไปบ้าง
รันฟ้าชุดโฮ
แวบ
วิ่งให้เร็วที่สุด
เดี๋ยวเราตกให้ดูเอง
ว้าวสุดยอดไปเลยว้าว อ๋ออย่างนี้ เออเออ
อืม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 
เออ
อืมอืม อืมเกือบไปแล้ว
เธอหัวใจจะวาย อวยพรเราที
ขออย่าตกก็พอขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลงหนามกับน้ำม่วงขอแค่นั้นเลยง่ายๆใช่ไหม
ง่ายมากเลยค่ะ อยาก
ไปยังไงต่อ
อยากได้ save จังเลย
เราว่าคำนั้นน่าจะเป็นเรามากกว่า
ไหน อ๋อ
โอเครอดอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะ กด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  โอ้โหมึนหัว
โอ้ยเวียนหัวโอ้ย โอ้
หยุดไม่ได้
โอ้ยผ่านแล้ว โอ้ยผ่านแล้ว
ไปต่อ
ฮัลโหลแปลว่าอะไรนะ
อืม
ฮัลโหล
ระวังติดกรอบ
มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
โอเคค่ะทำจ้า เธอไม่เคยสองเลย
อะอะไรวะ อะไรวะ อะไร อะไร ไม่เกิดอะไรขึ้น
ลอยลอยตกแมปไปแล้ว
มันไปตายตรงไหนวะ
ลอยไปสุดขอบแมปเลย
ขอตัวผิดตรงนี้
ทำเอง
เอ๊ะ
อยากได้อะไรก็เลือกเอาเอง
เอ๊ะ เอ๊ะ หนูขึ้นไม่ได้ เออ เอ้ย ฉันมาทำอะไรเอ้ย อ๋อมีบันได ฉันก็หัวใจวาย
ไว้แล้วเหรอแซดแล้วปะ ไว้แล้วแซดด้วยปะ
ฉันหัวใจจะวายว้าวว้าว ฉันว่าวุ่นไปไงอะอ๋อ ไปไงต่อนี้ แล้วไงต่อ ฉันไม่ได้กดอะไรเลยนะ
อ่าเราสีอะไรเราสีฟ้าเออ
Hi there. The puzzle requires five sensitive where you must do everything at the same time. เฮ้ย เดี๋ยวทำอะไรนะ ไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำ
หมุนให้หน่อย
เฮ้ยโทษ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 
ไปไปไป หมุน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  บีบคอ
ว้าว มองก่อน อ้าว ดึงมาทำไม ดึงมาทำไมผ่านแล้ว เข้าจริง Oh my god โอ้โห ผ่านได้ไงวะ
ไปตัด
ไม่เธอก็ตัดเหมือนกันอะ
ตัดหลุดเลยแหละเมื่อกี้
รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้เธออยู่คนใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไหร วี <laughs> อ้าว
ตกได้ยังไง
อ้าวเฮ้ย
เอ้ย
แล้ว
ทำไมเราตกอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
นั่นดิ ทำไม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะกาวมันใช้ไม่ได้เหรอ
ฉันบอกเธอแล้วว่ากราวิตี้มันเสื่อม
กาวมันหมดอายุเนี่ย กาวหมดอายุ ทำไมใช้ของแบบกาวหมดอายุอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยว
เฮ้ยกดไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น เพื่อนมันเกิดอะไรขึ้น
ฉันต้องถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น บอมีอีหยังมาพังทลาย
ตลกตลกทำไม ทุกคนห้ามร้องเพลงร้องลุกล่วงเลย
ยำยำ
เข้าใจไหมเพื่อนห้ามร้องเพลง
ยำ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  ไป
เกือบไปแล้วดีนะเพื่อนดึงทัน
ฉันเห็นมีคนลื่นที่มุมสีม่วง
ไม่เพื่อนอยู่ดีๆแล้วก็วาร์ปไปเลยอ่ะ
งง
เอาสวัสดีตัวอะไรวะเนี่ย
นี่ เออตัวอะไรอ่ะ
นึกว่าตุ๊กแก
แก
นึกว่า ตุ๊กแก
เนี่ยนี่ไง
อย่าตกนะเพื่อนเราขอ
จะออกไปแต่ข้าวฟ้า
เออไอเอ ก็
That is getting suspiciously suspiciously thinner อากาศมันบางผิดปกติ บางแบบน่าสงสัย suspicious <laughs> เหมือนฉันเห็นคนลวง
ไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดของฉันอย่างนั้นเหรอ
ไม่ได้ยิน
ทำไมตัด
เสียงนี้
ดีบอกตัด
ไม่สำคัญ ไม่มีค่า
เสียงนี้ไม่ผ่าน แรงมากแรงทำไม
เราก็โดนตัดบ่อยนะ เสียงนี้ไม่สำคัญ โอ้
เอาใหม่เพื่อนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สามร้อยเมตรเพื่อน
Thousands of tears later.
รอบนี้ตาเพื่อนแล้วไม่ใช่ตาเราแล้ว
ว้าว ว้าว
ข้างหน้ามันคือจุดสปอนแล้วเพื่อนห้ามร่วง ของเพื่อนมันไม่ยากเท่าไหร่หรอก
I see.
กด E ย้ำมาก แทบจะถอดปุ่ม E มาเล่นแล้วเนี่ย อะไร
เงียบ
อืมไปไหนต่อนะ
ผ่านหรือยัง
น่าจะยัง
มันผ่านหรือยังทำไมมันนานจัง เฮ้ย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 
ข้างหน้าใช่ไหม ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย อะไรกระท่อมของเกรก
spawn อยู่ไหน spawn อยู่ไหน
Help me Frank
spawn อยู่ไหน spawn อยู่ไหน
Last seen at
spawn spawn อยู่ไหนแต่เมื่อกี้ข้างล่างเขาให้หาเกรกเกรกอยู่สี่ร้อยแล้วเกรกอยู่ไหนอะเกรก
Frank เนี่ยกระท่อมของเกรก ไหนมีเกรก
นี่แฟรงค์เฮล
นี่เกรกว่าเธอนี่เกรก
ที่เป็นหมา
เออ นี่เกรก
ไหนเกรก
สวัสดีทุกคน ฉันหลับได้สักหน่อยว่าพวกเธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะ ฮะ ฉันเหรอ ทุกคนกำลังตามหาฉันเหรอ อะไรนะ เอาน่า ฉันก็แค่ขึ้นมาที่นี่สักนาทีเอง ยี่สิบหกปี โอ้ God อากาศข้างบนนี่ น่าจะส่งฉันข้ามเวลามา แคบ เธอจะต้องช่วยฉันตามหาหมาแล้วแหละ เขาชื่อว่าแฟรงค์ นั่นแฟรงค์เหรอ หาแฟรงค์
ยูหู
เกรกเอ็ดดิ้ง ผู้ชายคนนั้น นั่นไม่ใช่เกรก เขา ไม่จริง เขาตัวปลอมเหรอ แสดงว่าเกรกเป็นหมาแล้วแน่ๆเลย โอเค
หลบดิ ว้าย
เธอเรามีเพื่อนอยู่ด้วยแล้วเนี่ย หัวเบคอน
มีคู่หนึ่ง อ้าวเบคอนไปแล้ว
What?
เละเป็นขี้
เละเป็นคู่
เละเป็นขี้ อ้าว เพื่อนลงไปจิ้มคลี่ทำไม
เรา ชอบ ข้อมือพี่ได้
ว้าย
กลับไปกดไม่ทัน โอ๊ยอ่ะ เย่ ทำไมหาแฟงไม่หายากหาเย็นงี้วะ
ยังไม่ทันจะถึงสี่ร้อยยี่สิบเลย
หมาหน้าคนด้วย
ใจเย็น เพื่อนปิดปิดคลิปเถอะจะตายแล้ว
เหนื่อยแล้วค่ะ ก็ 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 ก็อะไรวะ โอ้ยสมองไม่ทำการ ก็นิวขอจบคลิปไปแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าใครสามารถหาเจ้าหมาหน้าคนแฟรงค์เจอได้ก็แสดงความยินดีด้วยค่ะ แต่สำหรับวันนี้นิวขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ